สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเมื่อวานนี้นะฮะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มีการประกาศข้อมูลสำคัญนะครับแล้วก็มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยถึง สาม ธนาคารด้วยกันนะหลังจากที่เฟดประกาศไปแล้วนะครับว่าคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับไล่เรียงกันมาเลยนะครับเริ่มต้นที่สวิสฟรังนะครับเมื่อวานนี้ธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ บี โอ อี หรือว่าธนาคารกลางอังกฤษได้ประกาศคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน อี ซี บี นะครับหรือว่าธนาคารกลางยุโรปเนี่ยก็ได้คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่า แต่ละประเทศตอนนี้นะครับเริ่มที่จะคงอัตราดอกเบี้ยกันแล้วนะครับแต่ว่าความแตกต่างเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนิดหน่อยนะครับตรงที่ว่า เขาคงอัตราดอกเบี้ยก็จริงนะครับแต่ว่าสัญญาณในการที่จะลดอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าเนี่ยมันอาจจะยังมีไม่ชัดเจนมากมายนักนะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับโดยเฉพาะของอังกฤษกับยุโรปเนี่ยมันยังเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเฟดโอเคคงอัตราดอกเบี้ยรอบนี้นะครับแล้วก็ปีหน้าส่งสัญญาณที่จะชะลอและที่จะปรับตัวลงแล้วแต่ว่า อี ซี บี กับตัว บี โอ อี เองเนี่ยนะครับตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณใดๆนะครับก็ให้เราติดตามนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับช่วงสิ้นปีจนถึงช่วงต้นปีเนี่ยมีโอกาสผมใช้คำว่ามีโอกาสนะที่สกุลเงินยูโรกับสกุลเงินปอนด์เนี่ยมันจะแข็งค่ากว่าสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะครับแต่ไงก็ให้ระมัดระวังทางเทคนิคด้วยนะครับตอนนี้เราอาจจะวิเคราะห์ทาง fundamental เบื้องต้นได้นะส่วนตัวเลขอื่นๆนะครับเมื่อวานนี้ ส่งทองลงนะครับส่ง ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นระยะสั้นๆนะฮะก็จะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับยอดขายปลีกนะครับหรือว่าตัว Retail Sale นั่นเองปรากฏว่าตัวเลขก็ออกมาดีทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับส่วนตัวเลขภาคตลาดแรงงานก็ออกมาดีเช่นกันนะสำหรับ Initial Job Claim นะครับออกมาอยู่ที่ สองร้อยสอง เค นะครับซึ่งก็มีคนตกงานน้อยลงในสหรัฐนั่นเองนะส่วนในวันนี้นะครับ หลักๆแล้วในวันนี้เนี่ยนะฮะก็ไม่มีตัวเลขอะไรมากนะครับเป็นช่วงวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับก็จะมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการนะเวลา สามทุ่มสี่สิบห้า ของทางสหรัฐนะครับคาดการณ์ว่าจะออกมาแย่ลงนะถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะส่งผลให้ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยสู่อ่อนค่าลงระยะสั้นๆได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเราระมัดระวังการเทขายนะครับหรือว่าการดีดกลับขึ้นไปในช่วงวันสุดท้ายของสัปดาห์ด้วยนะครับแล้วก็พยายามเคลียร์ออเดอร์กันให้ได้นะส่วนอันนี้นะครับเป็นข่าวเข้ามานะครับว่าทางธนาคารกลางอ่ะไม่ใช่ธนาคารกลางสิธนาคารขนาดใหญ่หลายๆที่นะครับของสหรัฐเนี่ยก็ได้ต่างออกมารับกระแสการรับอัตรานโยบาย การเงินที่มันเป็นในทิศทางที่ว่าดอกเบี้ยสหรัฐเริ่มที่จะเข้าสู่ขาลงแล้วนะครับโดยที่เขาก็ปรับคาดการณ์กันปึ้งปังปึ้งปังเลยนะครับว่า เฟดเองอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นอาจจะเป็นช่วงต้นปีกลางปีหรือว่าสิ้นปีนะครับซึ่ง ตรงนี้มันเป็นแค่การคาดการณ์เราอาจจะยังตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้นักลงทุนหลายๆคนนะครับ หลายๆฝ่ายหลายๆองค์กรเนี่ยก็เทไปว่าเฟด มีแนวโน้มที่จะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์อาจจะไม่ได้แข็งค่าอะไรมากมายนักในช่วง ปีหน้านะครับ โดยเฉพาะช่วงต้นปีถึงช่วงกลางปีนะ ยังไงก็ต้องติดตามกันด้วยนะ ส่วนในทางเทคนิคนะครับ ในทางเทคนิคเมื่อวานนี้ผมพาไปดูสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์กันก่อนนะ ยู เอส ดอลลาร์ก็ยังคงปรับตัว ลงอยู่เรื่อยๆนะครับ ล่าสุดก็ได้หลุดอ่าโลเอานะครับที่ทำไว้เมื่อสองวันที่แล้วนะครับนะก็ หนึ่งร้อยสองจุดสี่เก้าสาม นะครับสองสัปดาห์ที่แล้วสินะครับหลุดลงมาครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวกลับขึ้นมา test ได้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะลงต่อนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้แนวต้านยังให้เหมือนเดิมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสี่เก้าสาม นะครับ ที่เคยเป็นแนวรับตอนนี้เป็นแนวต้านเรียบร้อยแล้ว ส่วนแนวรับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยจุดเก้าแปดแปด นั่นเองนะ ส่วนราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำก็ หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมา สามสิบสี่สิบ เหรียญทีเดียวเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนราคาจะกำลัง พักตัวอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาดูกันว่าพักตัวแบบไหน อาจจะพักจนถึงวันจันทร์เลยหรือเปล่านะครับ หรือว่าพักแล้วก็ลงตั้งแต่วันนี้เลยหรือเปล่านะครับ คาดการณ์หลักๆนะครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่เขาจะฟอร์มตัวเป็น broadening triangle นะซึ่งเป็น pattern ที่กลับตัวย่อตัวลงมาได้นะครับ แต่ว่าอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบที่กว้างหน่อยนะครับ โดยแนวต้านเนี่ยให้ไว้อยู่ที่ สองพันสี่สิบเจ็ด นะครับ คือ high เดิมที่ทำไว้เมื่อคืนนี้นะ แล้วก็ สองพันห้าสิบแปด นะครับ ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ สองพันสิบเก้า สองพันเจ็ด และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ ช่วงนี้เทรดแบบนี้ไปก่อนนะครับ อยู่ในกรอบนี้ไปก่อน อาจจะวิ่งไม่ไกลมากนักสำหรับวันนี้นะ ตัวตลาดหุ้นก็ยังสดใสนะครับ อันนี้เป็น ยู เอส สามสิบ นะ เพราะว่าขานรับกับนโยบายอัตราดอกเบี้ยขาลงของสหรัฐนั่นเอง ปิดท้ายที่ราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันก็ ขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่ให้ไว้นะครับ เป็นแนวต้าน day เลยนะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสองจุดสองเก้าสอง นะครับ ถ้าเกิดไม่ผ่าน หรือว่าส่งสัญญาณกลับตัวลงเนี่ย อาจจะมีลงไปทดสอบ หกสิบเจ็ดจุดสองเจ็ดหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด นะครับ ที่เป็น New Low แล้วก็เป็นแนวรับสำคัญของแนวต้าน day ได้นะครับ แนวรับ day ได้นะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงรีบๆเคลียร์ position กันนะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาว่ากันใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ